อยากรักษาฝ้าควรไปเลเซอร์ฝ้า หรือใช้แค่เซรั่มอันไหนดีกว่ากันนะ ไม่ว่าวิธีไหนนะคะ ก็สามารถดูแลเรื่องฝ้าได้ค่ะ อยากจะไปเลเซอร์ฝ้าก็สามารถไปได้นะคะ แต่ค่าใช้จ่ายนะคะค่อนข้างสูงค่ะ ส่วนใครนะคะที่มีงบน้อยนะคะ ก็สามารถใช้เซรั่มรักษาฝ้าได้ค่ะ และแวร์ต้องบอกเลยนะคะว่าการรักษาฝ้านะคะ ไม่มีวันหายนะคะ แต่มันจะทำให้ฝ้าของเรานะคะ ค่อยๆจางลงค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการดูแลปัญหาฝ้ากระนะคะ จาก Dr.Anna ค่ะ น้องเขาก็คือสมาร์ทเซรั่มนะคะ เซรั่มชมพูค่ะ สูตรคุณหมอ ที่จะมาช่วยเคลียร์ปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นค่ะ ด้วยสารสกัด สาม ตัว สาม ประเทศ สาม ทวีปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง สารสกัดจากต้นเลือดมังกร และสารสกัดจากแอปเปิลแดงรูปหัวใจค่ะ ตัวเนื้อเซรั่มมีความเข้มข้นนะคะ แต่ซึมง่ายเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะสมาร์ทเซรั่มนะคะจะช่วยดูแลปัญหาฝ้ากระให้ดูจางลงค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ แข็งแรงคืนความชุ่มชื่นให้กับผิวค่ะ เพียงแค่เรานะคะใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนตัวนะคะเวจะใช้ทาในช่วงก่อนนอนทุกคืนเลยค่ะ หยดเซรั่ม หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ ลงบนผิวหน้าของเรานะคะ แล้วก็เกลี่ยทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ หรือใครจะใช้ทาในช่วงตอนเช้าและก่อนนอนก็ได้นะคะสมาร์ทเซรั่มจาก Dr.Anna ไม่มีน้ำหอมพาราเบนสาร เอส แอล เอส และสเตียรอยด์นะคะ ช่วงนี้นะคะเขามีโปรเด็ดอยู่นะคะ สามารถสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยค่ะ แถมเขาก็ยังมีส่วนลดอีกด้วยนะ